สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง เนทฟลิก มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Witcher นักล่าจอมอสูร ซีซั่นสอง เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่สอง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เยนเนเฟอร์ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองท้อง ซึ่งมีเกรอลดูแลอยู่ใกล้ๆ และเมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธอได้ยินเสียงเด็กร้อง แล้วไฟก็ลุกขึ้นตรงที่เด็กร้อง ทันใดนั้น เยนเนเฟอร์เห็นชายใส่ชุดคลุมสีแดง อุ้มลูกของเธออยู่ เยนเนเฟอร์บอกให้ส่งลูกเธอคืนมา แล้วเธอก็ตื่นขึ้นมาในเกวียน ซึ่งพบว่าฟริงเจล่าสลบอยู่ เยนเนเฟอร์ปลุกฟริงเจล่า ทำให้ทั้งสองรู้ว่ากำลังถูกจับตัวไปบางแห่ง เมื่อถึงที่หมาย ทั้งสองจึงพบว่าพวกเธอถูกชนเผ่าเอลฟ์จับตัวมา ฟิลาเวนเดล ชายชาวเอลฟ์นำทั้งสองออกมา ซึ่งระหว่างทาง ทั้งสองพบว่ามีอาการคล้ายๆกับอาเรทูซา ฟิลาเวนเดลนำทั้งสองมาพบกับฟรานเชสกา เอลฟ์หญิงที่เป็นผู้นำของเผ่าตอนนี้ เธอสั่งให้นำเยนเนเฟอร์และฟริงจิล่าไปฆ่าทิ้ง แต่ฟิลาเวนเดลบอกว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากสองคนนี้ได้ ทางด้านเกรอล เกรอลนำซีรีมายังเคียมอเฮน สถานที่ฝึกเขาให้เป็นเดอะวิชเชอร์ ซีรีถามเกรอลว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัยจริงๆเหรอ เกรอลบอกให้ตามเขาเข้ามา และเมื่อเข้ามาในป้อมปราการ ซีรีพบกับวิชเชอร์อีกหลายคน ซึ่งผู้นำกลุ่มมีชื่อว่าเวเซเมีย เหล่าวิชเชอร์ต้อนรับการกลับมาของเกรอลอย่างดี ตอนนั้นเองมีวิชเชอร์คนหนึ่งเข้ามา เขามีชื่อว่าเอสเกล เอสเกลบอกว่าที่เขามาช้า เพราะไปต่อสู้กับเลชี ปีศาจต้นไม้ ทำให้มาที่นี่ล่าช้า หลังจากจบงานต้อนรับ เวเซเมียมาคุยกับแกรอว่าทำไมต้องไปทำสัญญาเลี้ยงเด็กคนนี้ แกรอตอบว่าตอนนั้นเขาไม่มีทางเลือก เวเซเมียจึงบอกให้ระวังตัวไว้ เพราะไม่รู้ว่าเราต้องปกป้องซีรีจากอะไรกันแน่ ทางด้านเยนนิเฟอร์ เธอถูกจับมัดไว้กับฟริงเจล่า ระหว่างนั้น เยนนิเฟอร์ถามว่าได้ฝันเห็นอะไรไหม ฟริงเจล่าตอบว่าเธอฝันเห็นเทพในชุดคลุมสีดำ เยนนิเฟอร์บอกว่าเธอฝันเห็นเทพในชุดคลุมสีแดงเช่นกัน ซึ่งตอนนั้นทั้งสองแอบได้ยินฟรานเชสกาเล่าความฝันของเธอ เธอฝันเห็นเทพในชุดคลุมสีขาว ทั้งสองจึงเรียกเอลฟ์คนหนึ่งมาคุยเพื่อเกลี้ยกล่อม เพราะเยนนิเฟอร์รู้ว่าพวกเอลฟ์กำลังขุดหาอะไรบางอย่าง แต่เอลฟ์คนนั้นได้รับรายงานว่าพวกเขาค้นพบของบางอย่างแล้ว เยนนิเฟอร์และฟริงเจล่าจึงทำอะไรต่อไม่ได้ ทางด้านเกรอลเขากำลังผ่าแขนของเลชี ซึ่งเอสเกลนำกลับมาจากการต่อสู้ เกรอลได้สอนซีรีว่าเราไม่ฆ่าใครเพราะความกลัว เราฆ่าเพื่อรักษาชีวิตไว้ และทั้งสองก็ได้ยินเสียงหัวเราะจากห้องโถง แกรอบอกให้ซีรีรออยู่ที่นี่ แกรอจึงเดินไปที่ห้องโถง ซึ่งเหล่าวิชเชอร์กำลังฉลองกับเหล่าโสเพณี แกรอเดินไปหาเอสเกล และบอกให้เคารพสถานที่ แต่เอสเกลไม่ฟัง และเดินจากไปพร้อมกับโสเพณี ทางด้านเยนนิเฟอร์และฟริงเจล่าทั้งสองถูกนำตัวมายังวิหารใต้ดิน ฟรานเชสกาอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ซึ่งมีรูปปั้นเทพทั้งสามอยู่ในวิหาร เยนนิเฟอร์เห็นภาษาโบราณ เธอจึงเริ่มอ่าน แต่แล้วเธอก็อ่านประโยคต่อไปไม่ออก ฟรานเชสกาจึงบอกว่ามันเป็นคาถา แล้วก็อ่านต่อ ทันใดนั้น บันไดกลไกโผล่ใต้รูปปั้น ฟรานเชสกา เยนนิเฟอร์ และฟริงเจล่าจึงลงบันไดนั้นไป ทางด้านซีรีนอนไม่หลับ เธอลงมาเดินเล่นในห้องเก็บอาวุธ เวเซเมียจึงเดินมาคุยด้วย เขาเล่าให้ฟังถึงการที่เขามาเป็นวิชเชอร์ได้อย่างไร ซึ่งซีรีไม่กลัวสิ่งใดที่เวเซเมียเล่ามา เวเซเมียบอกว่าซีรีเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาก ไม่กลัวอะไรเลย ตอนนั้นเอง เอสเกลกำลังมีอะไรกับโสเพณี ซึ่งมีรากต้นไม้งอกออกมาตรงหลังของเอสเกล ทางด้านฟรานเชสกา เยนนิเฟอร์ และฟริงเจล่า เดินลงมาตามบันได และได้เจอกับกระท่อมหลังหนึ่งที่หันหลังให้พวกเธอ ฟรานเชสกาจึงท่องคาถาโบราณ ทำให้กระท่อมหลังดังกล่าวหันมาทางพวกเธอ ทางด้านแกรอลเขาเดินออกมาคุยกับเวเซเมีย และถามหาซีรี เวเซเมียบอกว่า ซีรีมาสอดแนมดูพวกเรา ทันใดนั้นสร้อยคอของวิชเชอร์ทุกคนสั่น ทำให้รู้ว่ามีใครบางคนได้รับอันตราย เหล่าวิชเชอร์จึงแยกย้ายกันไปคุ้มกัน ทางด้านพวกฟรานเชสกา พวกเธอหลุดเข้าไปในภวังค์และได้เห็นเทพของแต่ละคน ฟรานเชสกาเห็นเทพในชุดคลุมสีขาว เทพองค์นั้นบอกว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ฟรานเชสกาต้องการฟื้นฟูเผ่าเอลฟ์ เทพจึงแนะนำให้ไปร่วมมือกับพวกนิฟการ์ดเพื่อให้เผ่าเอลฟ์กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ทางด้านฟริงเจล่า เทพในชุดคลุมสีดำถามว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ฟริงเจล่าต้องการอำนาจ เธออยากเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เทพจึงแนะนำให้เธอทำให้เผ่าเอลฟ์และนิฟการ์ดร่วมมือกัน ส่วนเยนเนเฟอร์ เทพในชุดคลุมสีแดงถามเธอว่าต้องการสิ่งใด เยนเนเฟอร์ไม่ต้องการสิ่งใด แค่อยากอยู่อย่างอิสระ ทางด้านเกรอลเขาเข้ามาในห้องเก็บอาวุธ และได้ประจันหน้ากับเอสเกลที่รวมร่างกับปีศาจต้นไม้ไปแล้ว แกรอลต่อสู้ไม่ได้ จนได้เวเซเมียมาช่วยไว้ ทั้งสองจึงช่วยกันต่อสู้ แต่เวเซเมียก็ถูกเอสเกลจับตัวได้ แล้วค่อยๆรัดคอให้เวเซเมียหมดลมหายใจ แกรอลตัดสินใจใช้เวทมนต์ทำให้ดาบกลายเป็นดาบเพลิง แทงไปที่หัวใจของเอสเกล จนเอสเกลตายในที่สุด เวเซเมียจึงรอดตาย ทางด้านเยนนิเฟอร์ที่ฟื้นขึ้นมา เธอพบว่าพวกเอลฟ์กำลังเดินทางอยู่ เธอได้เจอกับฟริงเจล่า ฟริงเจล่าจึงบอกว่าพวกเอลฟ์กำลังเดินทางไปสมทบกับนิฟการ์ด เยนนิเฟอร์ไม่อยากตามไปด้วย เธอจึงออกมา ส่วนแกรอลเขามาหาซีรีและนำเธอออกมาเพื่อสอนให้เธอใช้อาวุธในการต่อสู้ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สองสำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกมากครับ แกรอลอย่างเท่ และฉากต่อสู้กับปีศาจทำได้สนุกมากครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ